ได้ออกงานกับตัวการ์ตูนที่ชอบนะคะ ก็ยิ้มออกแบบนี้เลย งานนี้เรียกว่าน้องเรซซิ่งเป็นพระเอกของงานค่ะ ส่วนแม่แพท ณปภารับบทคนดูแล มาเป็นเพื่อนลูกเฉยๆนะคะ ที่ถูกอกถูกใจน้องเรซซิ่งเป็นพิเศษก็เพราะงานนี้ได้มาดูของเล่นใหม่ๆด้วยล่ะค่ะ แอบจับจองของแม่แพทไปแล้ว คุณผู้ชม สี่ ชิ้นนะคะ ที่อ้อนแม่ไป ซึ่งแม่แพทบอกว่าให้แค่ชิ้นเดียวนะจ๊ะนะคะ คุณแพทบอกว่าจะมีเกณฑ์ในการอนุมัติซื้อของเล่นให้น้องเรซซิ่งอยู่คือถ้าซื้อไปเนี่ยก็ต้องเล่น ไม่ใช่ซื้อเอาไปเก็บ ไม่งั้นก็คือคุณแม่ไม่ซื้อให้ แต่ตอนนี้ปรากฏว่าของเล่นเต็มบ้านเลยค่ะ ทำให้แม่แพทแบบปิ๊งไอเดียบอกว่าเลือกของเล่นบางส่วนไปบริจาคกันดีกว่านะคะ ก็ชวนน้องเรซซิ่งไปเลือกกัน เพราะมองว่าจะได้เรียนรู้เรื่องการแบ่งปัน และเด็กๆคนอื่นเนี่ยจะได้มีความสุขกับการเล่นของเล่นกับเขาบ้างนะคะ ไปฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ
เรื่องส่งต่ออะแพทจะคุยกับเขา ว่าโอเค ให้ลูกเลือกเลย ว่าชิ้นไหนที่ลูกอยากจะเอาไปให้น้องๆ เขาจะเก็บ
ไปให้มูลนิธิ
ใช่เลยค่ะ เขาก็จะเก็บไว้ให้ แล้วเขาก็จะให้ทุกที่เลยแพทกระจายหมดเลยค่ะ อย่างเช่น
ไม่ห่วงของที่ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ค่ะ อย่างเช่นอ่ะเราจะมานั่งคุยกันเราก็เอาเอาของเล่นของเขามากอง บางทีอ่ะไม่ใช่แค่เราซื้อบางทีพี่ๆใจดีซื้อฝากเขา เสร็จเราก็รู้สึกว่าถึงเวลาละเลสเราเราดูไหมว่าแม่มันเยอะไป ตอนนี้แม่ไม่มีที่เดินละ เขาก็จะมานั่งช่วยเลือก แล้วเขาก็จะเป็นคนไปกับเราเอาไปให้ตามมูลนิธิต่างๆ
ตอนนี้เรียกว่าแพทเลี้ยงน้องเรซซิ่งคนเดียวแบบเต็มตัวเลยนะคะ เลี้ยงเองแบบนี้ก็ต้องมีเทคนิคอยู่เหมือนกัน เพราะว่าน้องเรซซิ่งคือโตจะเป็นหนุ่มแล้วนะ อย่างแรกเลยคือต้องไม่กดดันลูกค่ะ ไม่เคยตั้งเกณฑ์ว่าจะต้องเรียนดีแล้วจะได้อะไรนะคะ เป็นสิ่งตอบแทน แต่ขอให้ลูกเนี่ยใช้ชีวิตให้เต็มที่ แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบเด็กๆก็เพียงพอแล้วนะคะ